มีไอ้ลูกบ่าวมันไม่เตา ไอ้ลูกเจ้าจ้องเตา ไอ้ตัวยิงกันเตาเตอไปก้อง
กูแรงหลังมีลูกมีเต้าปักยิ่งใจอยู่ จริงยายอายุเต่าด้อย
ฮะ
ยายอายุเต่าด้อย
เกิดวันเสาร์
แล้วกูปลื้มโร
ก็นับแน่ตา นับแน่ที่
ยายอายุเต่าด้อย
ว่าจ้างเกิดวันเสาร์
แล้วเกิดวันเสาร์แล้วคุยโรปลื้อว่าต้นกี่ปี
ปันนี้ตายหายแรกกันคุณครับ เดี๋ยวเตะตัวนี้ให้กี่ปี
กูไม่จะมาเจอกี่อย่าง จัดจริง อยู่บ้านอยู่กี่คน
ฮะ
อยู่บ้านอยู่กี่คน
อยู่บ้านกี่คนนี่ตอนนี้ยังไงหนุ่นนุ่ยกายจริงหลัดบ้าวฉัน นั้นมาทำลาย เข้าใจไหม มาทำลายนี่ตรอกไม่อาบน้ำที่นี่
คือยายเรานี่นะอีหลายกวัง เราอีหลายยายกวัง ว่าตอนนี้ยายได้โบนัสแล้ว
กูไม่จะกินเป็นครับก็ กินแล้วลูกเป็นเอาน้ำตาลมาเตียวกลูก
ไม่ใช่โดนัท ว่ายายได้โบนัสแล้วรู้ไหม
ได้โบนัสเลย
คือยายรู้ไหมตอนนี้ยายทำผิดไงล่วง
ยายทำผิดไงล่วง ยายผิดเลยลูกแกผิดไงล่วง
ลูกเจ้ายายชื่อมาลีใช่ไหม
ใช่แล้ว
ชื่อมาลี
ใช่
ถึงลูกเจ้ายายนี่ มีพี่เบากันใช่ไหม
มีชื่อไอ้สุภาพไปนั้นนี่ใจดีลูกฉัน
ชื่อสุภาพ
ท่านไม่ชื่อสุภาพ
แต่ตอนนี้ยายรู้หรือเปล่า ยายรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ลูกเจ้าของยายพาร่างมาเก้ลงบนหัวยายแล้ว
ไอ้ไรก็ว่า
พาร่างมาแล้ว ลางทีไม่ใช่ร่างลางทีพาตายมาจนแล้ว ลูกเจ้าเติ้นตอนนี้ไปได้อยู่กับฟ้าชายโกสิน
ใจโย ได้กับฟ้าชายแล้วก็
ไม่ใช่ฟ้าชายโกสินได้กับฟ้าชายศักดา
กองแล้วกองแล้วคุณได้เป็นรองกับเจ้าเมือง
ได้ตายแล้วไม่ใช่ได้เป็นรอง เจ้าเมืองก็สั่งให้กูมาจับตัวเติ้นไป พาไปประหารเจ็ดชั่วโคตร ยังใครกี่คนในพี่น้องเติ้นนามสกุลเติ้นกูประหารหมด กว่าพาไปได้ตัดใจตายกันเหมือนบาดลูกเป็ด เพราะฉะนั้นเติ้นเตรียมตัวตายได้แล้ว
แต่ไม่ปันเพื่อลูก แต่ลูกเจ้ากูไปได้กับฟ้าชายแต่ใจประหาร
กฎกติกา กฎหมายก็คือกฎหมาย เติ้นยิมาเงยไม่ได้
แล้วลูกมึงไม่ใช่แม่
ไม่ปากเสียง ก็แม่เป็นผู้เกิดมา ถ้าแม่เกิดลูกให้ดีๆ ไม่ได้
แต่กูเกิดเพื่อไอ้ดีอะลูก กูเกิดลูก กูเกิดได้แต่เกิดที่เกิดเพื่อไอ้ดีอะ
ไม่ปักดำรง ไม่ปักดำรงไม่ต้องเอาน้ำตามาบีบกูไม่เอ็นดูกูไม่ต้องการ
เปลี่ยนไปมึงว่ากูไม่จบ
เอาน้ำปนันเตือนเปลี่ยนตัวแต่เดียใจ ป้าก้าวลักหันกับแม่กาใกล้กลวยรบทุกวันแม่กาเตี้ยจริงแล้ว
ใช่เหรอวะ
ไม่มัวเจ้ายกขึ้นเล็กไม่รุงไปนอนตุลาจับในเก้งกลวยก็เห็นในลาดไปโต้ใจในเก้งกลวยละตุลาจับ
เห็นบริษัทเขาว่าถ้าอยากให้หน้าที่ไม่แพงให้จ่ายได้ไหมในเครือ
ในเครือ เขาว่าเครือข่าย
ไอ้นี่ก็เขาขายทั้งเครือ
ไอ้แกอึด ตีตาย
แม่ค้าขายกล้วยนั่นก็เล็กกว่าหนุ่ยเลย นี่ที่ไปซื้อกล้วยน้องจะคิดแกที่ให้หนังยากขัดรองเท้าเลยเนื้อเอาไปไหนอ่ะ นึกว่าซื้อกล้วยตึงแกว่าเอากีวีตึงน้องมันกินกล้วยน้องกีวีมันกินกล้วยเอาไว้กัดเกลือก
อ๋อ
เหนื่อยเมื่อยเหนื่อย
ไอ้รำคาญ ทำไรไม่เข้าเหลืองเหลวบาได้ตี
ดีเร็วดินผู้ใหญ่การนักชิบไร
ใช่
เห็นว่าบ้าได้ที
ได้ แกก็แล้วได้ตีแล้วนะ อมเปรกๆนะทำไรเป็นมังอะเดียลำใหญ่ผมจะขับรถจับมันแต่วันแล้วยุบปนั้น นี่ผมจะขับเป็นเลยรุ่นนี้นะ มาที่ไตขับรถไม่เป็น เร็วเคยขับไม่ลำใหญ่ในขับผมหนังมาก้างได้ใจจับเหยียบออกแมว เพราะว่าลำใหญ่อยากแก้เบรกตีเหยียบแมว มันไม่เชื่อมันว่ากาตายเลย
กระต่ายนี่
แมว
แมวแล้วเราเทียบกระต่ายนี่
ว่าแมวนี่
แมวกระต่าย
กูจำนะกูรู้แล้วกูเกิดก่อนมึง กระต่ายมันหูยาวแมวมันหูสั้น
หูสั้นหูยาวมันเราเทียบกระต่ายนี่
ว่าแมว
ได้ แมวได้
ในกระเทียม ระวังหน้ากระต่ายกันนะเจ้าเมืองกำบาพลแล้วกัน กระต่ายลูกก็เห็นอยู่นี่ว่าแมว
เดี๋ยวแมวดันรูปเราเทียบตายมาก
กระต่าย ว่ากระต่ายไม่เชื่อเรา กินตาเป็ด เกลียดอีปี้นี่แหละกูรำคาญ
พี่ไปเกลียดเมียทำไมอะคะ
นี่เพิ่งจับจากอีจันเหยียดแม่ลูกอที่ตายพวกอที่ตายแล้วเจอจัน ว่าแม่ลุงพ้นเหยียดแม่กูจัดตาย
บ้าแล้วมึงหน้าเหลืองแล้ว
ไม่เรื่องเลย เราอยู่บ้านนกลงกูคั่วกินร่องคั่วแล้วไปหนังใต้รู้ก็ลุงพ้นเหลี่ยมลูก คนกับบากันในสมัยนี้ เดี๋ยวกวน บ้าบ้าไป บ้าบ้าไปเจ้าแรง แต่ตั้งแต่นี้มึงแรกก็เข้ากล้าวแต่ละวันออกนุ่งจองมารินตีเวียนกูกลายเป็นตัวตัดลุงพ้นนะแล้ว กูไม่แก่เปิดแล้วน้องจุมปูตายไปเกิดไม่แล้วตอนนี้ยังจะเริ่ม